ระบบออฟไลน์ช็อป
ผู้เล่นสามารถตั้งร้านค้าออฟไลน์ได้ โดยการพิมพ์ slash offline ในช่องพูดคุยของร้านค้า วิธีการทำคือให้ผู้เล่นตั้งร้านค้าและไอเทมที่จะขายพร้อมกับราคา และทำการเปิดร้านตามปกติ หลังจากนั้นให้พิมพ์คำสั่งตั้งร้านค้าออฟไลน์ในช่องพูดคุยของร้านค้า หากพิมพ์คำสั่งถูกต้องจะมีหน้าต่างเด้งแจ้งเตือน หลังจากนั้นให้เรากด Enter ระบบจะทำการเด้งออกจากเกมโดยอัตโนมัติ เพียงเท่านี้ร้านค้าของคุณก็จะเป็นร้านค้าออฟไลน์ ขายไอเทมได้เหมือนเดิม หากผู้เล่นต้องการยกเลิกตั้งร้านค้าออฟไลน์ ให้ผู้เล่นทำการล็อกอินซ้อนเข้ามาได้ตามปกติเลยครับ ข้อควรระวังเมื่อตั้งร้านค้าออฟไลน์ ไอเทมที่ขายจะโดนหักภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อขายไอเทมออกนะครับ